ระบบป้องกันภัยอากาศของเยเมนเกือบสอยเครื่องบินขับไล่ของอเมริกาหลายลำ เอฟ สิบหก และ F สามสิบห้า ถูกบังคับให้บินหลบหลีกเพื่อหลบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศของเยเมน ขีปนาวุธดังกล่าวบินเข้ามาใกล้เพียงพอที่ F สามสิบห้า จะต้องดำเนินการหลบหลีกและตอนนี้สหรัฐอเมริกาจะเริ่มยอมรับแล้วนะครับว่าพวกเขาล้มเหลวในสงครามกับกลุ่มฮูตี F สิบห้า ไม่สมราคาคุย ล่องหนไม่ช่วยขายหน้า J สิบ C ของจีนหวิดม้วยเมื่อกบโดนฮูตีสอยร่วง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์สงครามต่างๆที่เกิดขึ้นในภูมิภาคของเราทั่วโลกของเราในปัจจุบันนะครับท่านผู้ฟังครับเช้านี้นะครับยังไม่มีข่าวข่าวเรื่องของเหตุการณ์สำคัญสำคัญต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกของเราใบนี้ในเรื่องของสงครามต่างที่ต่างๆนะครับแต่คลิปนี้เนี่ยนะครับเราจะมาพูดถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาในช่วง หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเหตุการณ์สำคัญเรื่องหนึ่งก็คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับเครื่องบินรบ F สามสิบห้า ท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์ที่กลุ่มกบฏนักรบฮูตีในเยเมนนี่แหละครับหวิดที่จะยิงเครื่องบิน F สามสิบห้า เครื่องบินล่องหนล้ำสมัยของอเมริกาได้มันทำให้เกิดคำถามตามมามากมายนะครับว่าทำไมนักรบกลุ่มนี้นักรบรองเท้าแตะที่มีเทคโนโลยีดาดดาดนี่แหละครับจึงสามารถไปก่อความปั่นป่วนแก่ปฏิบัติการทางอากาศของอเมริกาได้อย่างง่ายดายเหลือเกินก่อคำถามนะครับว่าปฏิบัติการของสหรัฐนั้นมีประสิทธิภาพแค่ไหนหากต้องเจอกับศัตรูที่มีอาวุธล้ำสมัยมากกว่านี้โดยเฉพาะชาติที่กำลังมาแรงที่สุดในปัจจุบันจีนกลายเป็นคู่ต่อกรที่มีศักยภาพที่สุดนะครับที่กำลัง ท้าทายความสามารถของอเมริกาท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับเครื่องบิน F สามสิบห้า นี่แหละครับที่ทำให้อเมริกานั้นต้องยุติการโจมตีนะครับถอนกองเรือเครื่องที่บรรทุกเครื่องบินรบโดยเฉพาะแฮร์รี่ทรูแมนออกจากทะเลแดงทางตอนเหนือนี่แหละครับหลังจากความแม่นยำของอาวุธดาดดาดของกลุ่มฮูตีนี่แหละครับมันเกือบไปทำลายทั้ง F สิบหก ทั้ง F สามสิบห้า ทั้ง บี สอง Spirit ด้วยเพราะว่ามันมีภาพถ่าย ที่จับภาพได้ของเครื่องบิน บี สอง Spirit ของอเมริกานี่แหละครับซึ่งมันเกิดขึ้นจากศักยภาพของกลุ่มฮูตีที่อาจจะได้รับความช่วยเหลือจากจีนนี่แหละครับมันกลายเป็นเหตุผลสำคัญรวมถึงเหตุการณ์ที่เครื่องบินสองลำ เอฟ เอ สิบแปด Super Hornet นี่แหละครับร่วงลงทะเลสองลำติดกันมันกลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ทรัมป์ต้องประกาศยุติการ โจมตีก่อนที่เขาจะเดินทางมากอบโกยทรัพยากร เงินลงทุนต่างๆในตะวันออกกลางท่านผู้ฟังครับตามรายงานของสื่ออย่าง New York Times นี่แหละครับรายงานนะครับว่า กลุ่มกบฏฮูตีนั้นยิงจรวดจากพื้นสู่อากาศหรือว่าแซมนี่แหละครับพุ่งเฉียด เอฟ สามสิบห้า เครื่องบินขับไล่รุ่นที่ห้าของอเมริกาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่เครื่องบินขับไล่ล่องหน เอฟ สามสิบห้า ลำดังกล่าวนั้นกำลังร่วมปฏิบัติการ ในปฏิบัติการที่ชื่อว่า Operation Root Rider นี่แหละครับในการจัดการ
حمایت از ملت مظلوم فلسطین و برای حمایت از مقاومت فلسطین و لبنان
กลุ่มกบฏฮูตี ทำให้เครื่องบินลำดังกล่าวนั้นต้องหลบหลีกท่าน
و در چارچوب مرحله پنجم عملیات نیروهای مسلح یمن این نیروها
ผู้ฟังครับรายงานของสื่อ นะครับบอกว่า เหตุการณ์ครั้งนี้มันก่อคำถามเกี่ยวกับการอยู่รอดของเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่
به قصد خداوند متعال عملیات نظامی را انجام داد که در آن
มากที่สุดรุ่นหนึ่งของอเมริกาและ มันก็ก่อให้เกิด
یک هدف صهیونیستی را در منطقه یافای اشغالی هدف قرار داد، یافایی که به اصطلاح صهیونیست‌ها تلاویو نام دارد.
ความกังวลนะครับว่า ระบบ ป้องกันภัย อากาศของฮูตีนี่แหละครับ ที่ค่อนข้างจะไม่ทัน สมัยจะเป็นอุปสรรคขัดขวาง ปฏิบัติการของอเมริกาได้เครื่องบิน
در این عملیات
รบเอฟ
همچنین در منطقه عسقلان اشغالی با یک
สิบหก และก็เอฟ สามสิบห้า หลายลำเกือบถูกยิงด้วย
پهپاد نوع یافا
ระบบป้องกันภัยอากาศของฮูตีทำให้ความสูญเสียที่อาจเกิด
عملیات انجام شد. این دو عملیات یکی با موشک و دیگری با پهپاد به اهداف خود به طور دقیق اصابت کردند.
ขึ้นกับอเมริกานั้น มีความเป็น ไปได้จริง ซึ่งนักวิเคราะห์ทางทหารก็กล่าวเอาไว้นะครับว่า
این عملیات علیه رژیم صهیونیستی و در حمایت از ملت فلسطین
ฮูตีนั้น ตั้งแต่ปฏิบัติ การ Root Rider เริ่มต้นนั้น มันไปทำลายไปสอยโด
و در حمایت از مردم مظلوم لبنان انجام شد.
รนเอ็ม คิว เก้า ของอเมริกาได้ถึงเจ็ด ลำ
قصد خداوند
ลำหนึ่งนี่มันก็ราคา สามสิบ ล้าน ดอลลาร์สหรัฐ
عملیات های ما در جبهه پیاوری و پایداری در روزهای آینده
นั่นทำให้เห็นแล้วนะครับ ว่า ศักยภาพของกลุ่มฮูตีนั้นมันมากมายขนาดไหน
متوقف نخواهد شد،
ที่สามารถไปจัดการโด
مگر تجاوزگری رژیم صهیونیستی علیه نوار غزه و نیز لبنان متوقف شود.
รนลาดตระเวนหาข่าว ได้มันก็เลยกลายเป็น เหตุ หนึ่ง หนึ่งในเหตุผลสำคัญของอเมริกาเหมือนกันที่ในการปฏิบัติการใช้เครื่องบินรบโจมตีขนอาวุธไปโจมตีนี่นะครับเกือบสองเดือนนั้นมันไม่ค่อยมีประสิทธิผลเท่าไหร่อันเนื่องมาจากว่าไม่สามารถหางานข่าวกรองจากการลาดตระเวนได้ท่านผู้ฟังครับเว็บไซต์อย่างเช่น Warzone นี่แหละครับระบุนะครับว่าระบบป้องกันภัยอากาศของฮูตีนั้นเป็นเพียงระบบพื้นฐานธรรมดาธรรมดาแต่เคลื่อนย้ายได้ง่ายนั่นจึงกลายเป็นเหตุผลสำคัญที่ปรากฏว่าระบบป้องกันภัยอากาศลักษณะของฮูตีนี่แหละครับมันไปโผล่ได้ทุกที่ทุกหนทุกแห่งทำให้มันไม่สามารถคาดเดานะครับได้คาดเดาได้ยากและกำลังกลายเป็นภัยอย่างใหญ่หลวงกับเครื่องบินของอเมริกาที่อยู่ๆนี่แหละครับอาจจะไปจ้าเอ๋ระเบิดแซมขีปนาวุธแซมในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งในเรื่องของเทคนิคการปฏิบัติการทางอากาศยิ่งไปกว่านั้นนี่แหละครับลักษณะที่มันเรียบง่ายของอาวุธนี่นะครับมันยังช่วยให้กลุ่มฮูตีนั้นถูกสามารถหลบหลีกการตรวจจับจากอุปกรณ์ล้ำสมัยของอเมริกาได้ง่ายๆจรวดแซมนี่แหละครับจำนวนมากนั้นได้รับการปรับปรุงและใช้ประโยชน์จากระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวแบบใหม่ ขณะเดียวกันจรวดนั้นก็ยิง ยิงจากอากาศสู่อากาศที่ประกอบเองด้วยวัสดุที่มีอยู่แทบไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้าเกี่ยวกับภัยคุกคามทำให้มันพุ่งโจมตีโดยไม่ถูกสกัดกั้นใดๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าฮูตีนี่แหละครับอาจจะได้รับความช่วยเหลือทางเทคโนโลยีในเรื่องของการตรวจจับนี่แหละครับมันกลายเป็นปัญหาสำคัญที่อเมริกามั่นใจว่าเทคโนโลยีของฮูตีนั้นตรวจไม่มีไม่สามารถที่จะตรวจจับอาวุธอเมริกาได้แต่ลองนึกภาพดูถ้าเผื่อจีนสนับสนุนส่งอุปกรณ์ให้ คิดไหมครับว่ามันจะสามารถตรวจจับได้นี่คือกลายเป็นเหตุผลสำคัญที่อเมริกาต้องตระหนักแล้วล่ะครับ ท่านผู้ฟังครับเหตุผลที่มันอาจจะพลาดสูญเสีย เอฟ สามสิบห้า และมันอาจจะกลายเป็นหายนะก่อนที่จะทรัมป์จะเดินทางไป เยือนซาอุนี่แหละครับมันกลายเป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญนอกเหนือจากการที่เหตุการณ์ที่เครื่องบิน เอฟ เอ สิบแปด Super Hornet นี่แหละครับสองลำอยู่ๆมันก็ไหลถลายล่วงลงสู่ทะเลกลายเป็นหายนะที่ ไม่น่าจะเกิดขึ้นกลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทรัมป์นี่แหละครับประกาศตัดสินใจยุติการปฏิบัติการในพื้นที่ทะเลแดงตอนเหนือก่อนที่เขาจะเดินทางไปกอบโกยผลประโยชน์มหาศาลจากชาติใน ตะวันออกกลางลองคิดดูนะครับว่าถ้าเผื่อ เอฟ สามสิบห้า นี่นะโดนสอยลงหรือว่าขีปนาวุธนี่ไปทำลายเรือเฮนรี่ทรูแมนนี่แหละครับได้รับความเสียหายก่อนเขาไปที่ตะวันออกกลางดูไม่ออกเหมือนกันนะครับว่าความสำเร็จนั้นมันจะมากเหมือน ที่ทำไปในครั้งนี้หรือไม่ ท่านผู้ฟังครับแม้ว่าเบื้องต้นนั้นมันจะยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าไอ้ เอฟ สามสิบห้า ลำดังกล่าวของอเมริกานั้นมันเฉียดใกล้ถูกเล่นงานโดยตรงจากระบบป้องกันภัยอากาศของฮูตีมากน้อยแค่ไหนแต่ในเหตุการณ์ครั้งนี้มันชัดเจนนี่แหละครับมันชัดเจนนะครับแม้ว่ามันอาจจะไม่รู้ว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่แต่ที่มันประจวบเหมาะก็เพราะว่าทรัมป์นี่แหละครับแถลงหยุดยิงถล่มฮูตีโดยอ้างนะครับว่าพวกกบฏนั้นได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านนี่แหละครับยอมตกลงหยุดโจมตีสร้างความปั่นป่วนในเส้นทางเดินเรือทางทะเลกลายเป็นข้ออ้างของทรัมป์ก่อนจะเดินทางไปอเมริกามันมีสถาบันวิเคราะห์ความมั่นคงนี่แหละครับในเรื่องของ เกี่ยวกับความมั่นคงที่ประจำที่กรุงวอชิงตันนี่แหละครับให้ความเห็นนะครับว่ามันอาจจะกลายเป็นหายนะหากว่ากองทัพอเมริกาสูญเสีย เอฟ สามสิบห้า ลำดึงลำใดซึ่งเป็นเครื่องบินล้ำสมัยที่สุดและแพงที่สุดของพวกเขาหากเป็นฝีมือของกลุ่มฮูตีมันจึงกลายเป็นเหตุผลสำคัญอย่างหนึ่งที่อเมริกานั้นประชาชนอเมริกานั้นก็ตั้งคำถามเหมือนกันนะครับว่าทำไมประชาชนชาวอเมริกันนั้นจึงต้องเสียสละเงินหลายแสนล้านดอลลาร์สหรัฐให้แก่โครงการที่อวดอ้างว่าเป็นเครื่องบินขับไล่แห่งอนาคตมันควรจะสามารถต่อกรกับภัยคุกคามต่างๆนานาได้มากกว่านี้ที่เจาะจงทะลุทะลวงน่านฟ้าที่มีการป้องกันอย่างแน่นหนาแต่หากว่ามันมีลำหนึ่งลำใดถูกสอยร่วงนี่แหละครับโดยตัวละครหนึ่งที่ไม่ใช่ระดับรัฐนี่แหละครับคำอวดอ้างทั้งหมดเกี่ยวกับศักยภาพอันมหัศจรรย์ของ เอฟ สามสิบห้า นั้นมันจะกลายเป็นเรื่องโกหกสำคัญ เอฟ สามสิบห้า นั้นถูกส่งเข้าประจำการมานานหลายปีแล้วนะครับแต่ศักยภาพในการสู้รบของ เอฟ สามสิบห้า นั้นยังคงมีอย่างจำกัดและเครื่องบินรุ่นนี้ยังจำเป็นต้องมีการอัปเดตซอฟต์แวร์และพลังงานการประมวลผลของระบบคอมพิวเตอร์อยู่ตลอดเวลาเพื่อใช้งานอาวุธทั้งหมดที่มีอยู่ที่ใช้ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันทว่าการชี้นี่นะครับกระบวนการแบบนี้นะครับมันอาจต้องใช้ระยะเวลานานจนกระทั่งสิ้นสุดโครงการในทศวรรษนี้ท่านผู้ฟังครับ คำถามที่มันเกิดขึ้นมันจึงกลายเป็นเหตุผลสำคัญที่มีสมที่มีเหตุผลสมเหตุสมผล แล้วที่ต้องตั้งคำถามว่ามันจะสามารถอยู่รอดได้หรือไม่ จากการสู้รบถ้าเผื่อมันหนักหน่วงมากกว่านี้ ทั้งๆที่ประชาชนชาวอเมริกานั้นก็จ่ายเงินจำนวนมหาศาลสำหรับการออกแบบเครื่องบินและสร้าง เอฟ สามสิบห้า ท่ามกลางสภาวะการปัจจุบันคู่ต่อสู้ที่สำคัญที่สุดก็คือจีนที่กำลังมาแรงแซงอย่างมากในปัจจุบันเป็นเวลานานกว่า สอง ทศวรรษแล้วนะครับที่ต้นทุนโครงการ เอฟ สามสิบห้า นั้นเพิ่มขึ้นอย่างมากมายมหาศาลท่ามกลางปัญหาความล่าช้าต่างๆมากมายทั้งนี้จนถึงฤดูใบไม้ที่ผ่านฤดูใบไม้ผลิที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ กองทัพสหรัฐมีฝูงบิน เอฟ สามสิบห้า จำนวน หกร้อยสามสิบ ลำที่ประจำการอยู่ เอฟ สามสิบห้า เอ ของกองทัพอากาศอเมริกานั้นมีต้นทุนอยู่ แปดสิบสองจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือถ้าเป็นเงินไทยก็ สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท แต่ถ้าเป็น เอฟ สามสิบห้า บี นะครับที่หน่วยนาวิกโยธินอเมริกาใช้นี่แหละครับที่มีการระยะ take off สั้นขึ้นลงแนวดิ่งได้นี่ครับ มันจะมีต้นทุนอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า ดอลลาร์สหรัฐหรือว่า สามพันหกร้อย ล้านบาท แต่ถ้าเป็นของ เอฟ สามสิบห้า ซี ที่ใช้งานกับกองทัพเรือนี่แหละครับมันจะมีต้นทุนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสองจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณ สามพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อลำถ้าเป็นเงินบาทไทยนะครับ สามพันสี่ร้อย ล้านบาทเงินไทยโดยรวมแล้วนะครับโครงการ เอฟ สามสิบห้า คาดหมายนะครับว่ามันจะใช้ต้นทุนราวๆทั้งหมด สองจุดหนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐก็ราวๆ เจ็ดสิบ ล้านล้านบาทไทยนี่แหละครับก็ถ้าเป็นงบประมาณประเทศไทยงบประมาณใช้จ่ายรายปีนี่ครับเกิน สิบ ปีระหว่างช่วงอายุขัย เก้าสิบสี่ ปีตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ปี สองพัน ถึงปี สองพันแปดสิบแปด และในนั้นรวมถึงต้นทุนในการพัฒนาการผลิตการสนับสนุน เอฟ สามสิบห้า ที่รวมถึงการสร้างปรับปรุงเครื่องบินรุ่นนี้นี่นะครับมันอาจจะต้องมีกำลังผลิตถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ลำในปี สองพันสี่สิบเก้า นั่นหมายความว่าโครงการเครื่องบินลำนี้นี่แหละครับมันจะอยู่คงทนยาวนานเกือบเป็นร้อยร้อยปีเหมือนกัน ท่านผู้ฟังครับเหตุผลทางด้านธุรกิจการเมืองนี่แหละครับที่อาจเป็นอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญของโครงการ เอฟ สามสิบห้า อเมริกาและ Lockheed Martin นี่แหละครับอาจต้องการหารายได้จากการขายเครื่องบินรบ เอฟ สามสิบห้า ให้มากที่สุดยาวนานที่สุดมันเลยกลายเป็นไปกีดกัน บริษัทอื่นเทคโนโลยีอื่นไม่ให้มีการพัฒนากลายเป็นการที่อเมริกาย่ำอยู่กับที่โดยคาดไม่ถึงนะครับว่าการพัฒนาเทคโนโลยีของจีนอิหร่านนั้นมันจะรวดเร็วขนาดนี้การที่จีนมีดาวเทียมเป็นจำนวนมากสามารถตรวจจับเทคโนโลยีของอเมริกาและให้ความร่วมมือกับกลุ่มฮูตีอย่างลับๆนี่แหละครับในการส่งข้อมูลทางเทคนิคมันกลายเป็นเหตุผลสำคัญที่เพิ่ม ศักยภาพให้กับกลุ่มฮูตี ความชะล่าใจความมั่นใจในเทคโนโลยีของอเมริกานี่เลยครับมันเกือบจะกลายเป็นหายนะของ เอฟ สามสิบห้า ถ้าเผื่อกลุ่มฮูตีใช้จรวดดาดดาดสักลำนี่เลยครับไปทำลาย เอฟ สามสิบห้า ได้สักลำหนึ่งนี่เลยครับมันกลายเป็นเหตุผลหลักสำคัญในการที่ทรัมป์สั่งยุติปฏิบัติการรวมถึงการสั่งให้ล็อกฮิดมาตินนี่เลยครับต้องเร่งรีบโครงการผลิตเครื่องบินรบ เอฟ สามสิบห้า สองเครื่องยนต์ที่จะที่ทรัมป์ระบุให้เป็นชื่อรุ่นว่า เอฟ ห้าสิบห้า และก็ให้อัปเกรด เอฟ สาม เอฟ ยี่สิบสอง Raptor เป็น เอฟ ยี่สิบสอง Rap อ่า เอฟ ยี่สิบสอง Super เนี่ยครับอย่างเร่งด่วนโดยเฉพาะจีนนั้นกำลังมาแรงพร้อมที่จะแซงหน้าได้ทุกสมรภูมิรบอาวุธอเมริกาในปัจจุบันการที่อาวุธอเมริกาเนี่ยนะครับมีอิทธิพลนะครับที่กลายเป็นสมรภูมิที่อาวุธจีนต้องการไปปะทะนี่แหละครับเพราะว่าฉะนั้นนี่แหละครับเราจึงจะสามารถอาจจะเห็นนะครับว่าอาวุธจีนนี่แหละครับพร้อมที่จะไปปะทะเทคโนโลยีอาวุธของอเมริกาตะวันตกได้ทุกเมื่อเหตุการณ์ที่อินเดียปากีสถานมันอาจจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญล่าสุดของอเมริกา ที่เห็นกับตาตัวเองเลยนะครับว่าจีนนั้นแน่แค่ไหนเพราะว่าถ้าเผื่อเหตุการณ์ที่อินเดียเนี่ยนะครับครั้งนั้นมันเป็นเครื่องบินของอเมริกาไม่ว่าจะเป็น เอฟ สิบหก หรือว่า เอฟ สามสิบห้า นี่แหละครับอาวุธของอเมริกาเจ๊งแน่นอนเลยครับฉะนั้นต่อจากนี้ไปนี่แหละครับเราจะได้เห็นอาวุธจีนปะทะกับอาวุธอเมริกาเกิดขึ้นแน่ๆเพราะจีนนั้นก็อยากที่จะแจ้งเกิดเต็มทนอาวุธจีนผลิตขึ้นมามากมายถ้าเปิดสามารถท้าทายอเมริกาได้จีนจะขายอาวุธได้ระเบิดเถิดเทิงทีเดียวทำให้โครงการเครื่องบินรบของอเมริกานั้นต้องเร่งพัฒนาเต็มฝีจักรแล้วนะครับในตอนนี้หลังจากที่ซอยเท้าอยู่กับที่มานานจ้องจะขายแต่ เอฟ สามสิบห้า ท่าเดียวและกีดกันการพัฒนาเทคเทคโนโลยีศักยภาพของบริษัทอื่นเหมือนที่ผ่านมาสงครามยุคใหม่การครอบครองอาวุธที่ไฮเทคทันสมัยและแพงกว่าไม่ได้รับประกันความสำเร็จโดยปราศจากอาวุธอุปสรรคใดๆระบบอาวุธโลเทคนี่แหละครับมันก็อาจสามารถเล่นงานอาวุธไฮเทคได้เช่นเหตุการณ์ที่เกิดกับกลุ่มฮูตีอเมริกาในปัจจุบันนี้
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ